สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเข้าหัวสาย LAN นะครับ จะเป็นการเข้าหัวสาย LAN แบบตรงนะครับผม ก็คือเป็นสาย LAN ที่เขาใช้กัน โดยทั่วไปนะครับโดยทั่วๆไปที่เยอะที่สุดนะครับผม ก็จะใช้กันต่อจาก คอมพิวเตอร์ PC ไปยังสวิตช์ฮับหรือว่าเราเตอร์นะครับ มาดูอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมก็จะมี คีมเข้าหัวนะครับ ผมใช้เป็นของลิงนะครับ ที่เขาใช้กันโดยทั่วไป แล้วก็ ต้องเตรียมหัว แลนนะครับผมหรือว่าที่เขาเรียกกันหัว RJ45 นะครับ ตัวนี้สำหรับ cat5e นะครับผมสำหรับสาย LAN cat5e นะมันไม่ยอมโฟกัสนะครับ ก็ตามนี้นะครับ แล้วก็สาย LAN นะครับ ก็จะเป็นสาย LAN cat5e นะครับผม โอเคไอตัวนี้เป็นตัวเช็คสาย LAN นะครับผมเป็น option เสริมนะครับจริงๆ ถ้าเกิดเรา เข้าหัวใช้เองที่บ้านจริงๆก็ไม่ต้องมีก็ได้นะครับก็อาจจะใช้โน้ตบุ๊กในการเช็คก็ได้นะครับแต่ วันนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการใช้เครื่องตัวนี้ให้ดูด้วยนะครับผมเป็น เช็คสาย LAN ว่า เราเข้าได้ถูกต้องมีสัญญาณ ดีหรือไม่นะครับโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ สาย LAN นะครับผมก็ได้เข้าหัวไว้แล้วหนึ่งฝั่งนะครับเพื่อที่จะ รวดเร็วนะครับในการสาธิตให้ดูนะครับผมเราก็เพียงแค่เข้าหัวอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็นำมาเทสได้เลยนะครับ โอเค เราก็ ใช้ตัวคีมเข้าหัวของเราเนี่ยครับในการปอกสายนะครับ เราก็หันฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้ นะครับ มันจะมีรูตรงเนี้ยนะครับผมเอาไว้สำหรับปอกสายซึ่ง ลิงก์เขาได้ เว้นมาให้นะครับเราก็ ใส่สายตรงรูตรงเนี้ยครับผม แล้วก็ กดให้สุดนะครับ กดให้สุดปุ๊บแล้วก็หมุนสายแลนเอานะครับ พอหมุนสักพักแล้วมันก็จะมี รอยขาดนะครับ จริงๆต้องหมุนเยอะกว่านี้นะครับพอดี มีกล้องบังอยู่ข้างหน้าผมนะครับก็เลยไม่ถนัดแต่ อย่างนี้ก็ได้ครับก็คือตัดให้มันเป็นรอยแล้วก็ดึงออกแบบผมก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ เราก็มาถึงขั้นตอนการเรียงสายนะครับซึ่ง เราจะต้องเรียงสายให้ถูกนะครับถ้าเรียงไม่ถูกมันก็ จะส่งสัญญาณไม่ได้นะครับ การเข้าสายตรงนะครับก็จะเรียง ขาวส้มๆขาวเขียวน้ำเงินขาวน้ำเงินเขียวขาวน้ำตาลน้ำตาลนะครับเราก็เรียงก่อนเลย ขาวส้มๆนะครับคู่แรก เราก็แกะออกมา นี้นะครับผม ก็จับเรียงเป็นขาวส้มๆนะครับ เส้นแรกขาวส้มเส้นที่สองขาวส้มเอ้ยพูดผิดเส้นแรกขาวส้มเส้นที่สองส้มโอเคแล้วเราก็ดัดให้มันสักนิด ดัดเพื่อที่ จะได้เข้าหัวง่ายๆนะครับขาวส้มๆไปแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ขาวส้มๆขาวเขียวน้ำเงินขาวเขียวน้ำเงิน โอเคแล้วก็แกะออกมานะครับ ขาวเขียว ดัดให้มันนิดนึง ขาวเขียวน้ำเงินนะครับ ต่อมาก็จะเป็นขาวน้ำเงินเขียวนะครับ ขาวน้ำเงิน เขียว คู่สุดท้ายก็จะเป็น ขาวน้ำตาลน้ำตาลนะครับผม โอเค ขาวน้ำตาลน้ำตาล โอเค ทีนี้เราก็จะได้เป็นยาวๆอย่างนี้นะครับ จับให้มันเป็นแบนๆนะครับผมเวลาเราเข้าหัว เราจะต้องเข้า แบบแบนๆอย่างนี้นะครับ เราก็ทีนี้ ใช้คีมนะครับตัดให้มันพอดีนะครับผม พอดีกับหัวสาย LAN นะครับ หันคีมนะครับมาฝั่งนี้นะครับผมเพื่อที่จะ ตัดให้สุดเลยนะครับผม เขาตัดลำบากมาก จริงไม่ตัดลำบากเพราะกล้องมันบัง โอเค ตัดประมาณนี้นะครับกำลังดีนะครับผม กล้องรู้สึกจะไม่ค่อยชัดนะครับผม ก็ กล้องไม่โฟกัสนะครับ ตัดให้ได้ประมาณนี้นะครับผม โอเค เราลองมาเช็คสายอีกทีนะครับว่าโอเคถูกหรือยังนะครับผม กล้องไม่โฟกัสนะครับ เอาเป็นว่าก็ถูกก็แล้วกันนะครับกล้องไม่ยอมโฟกัสนะครับผมโอเค เราเรียงแล้วเราดูแล้วก็อยากให้เช็คนะครับขาวส้มๆขาวเขียวน้ำเงินขาวน้ำเงินเขียวขาวน้ำตาลน้ำตาลนะครับเราก็เอาหัวแลนนะครับผมนี่นะครับ เอาตัวล็อกไว้ด้านล่างนะครับผมตัวล็อกไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปครับ เซ็งกับกล้องมากเลยกล้องไม่โฟกัส ก็ไม่เป็นไรครับผมโอเค ก็ ให้เพื่อนๆลองเช็คดูนะครับก่อนเข้าโอเคแล้วทีนี้เราก็ใช้ คีมนะครับเข้าหัวนะครับผม ตัวนี้นะครับผม ฝั่งเดี๋ยวนะ ตรง 8P นะครับผม8P ใช้ฝั่ง 8P นะครับในการเข้าโอเค เราก็เข้าตามร่องมาเลยนะครับช่อง 8P แล้วก็ หนีบมันลงไป ให้สุดนะครับพอสุดแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาโอเค เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้สายแลนสำหรับ ต่อPC กับ Switch Hub หรือว่าเราเตอร์แล้วนะครับผมทีนี้เรามาลองเช็คนะครับ นี่หัวสองฝั่งนะครับเราก็จะใช้เครื่องเช็คนะครับผมที่ผมบอกไป ในตอนแรกเป็นของลิงก์นะครับ เราก็เสียบไป เสียบอย่างนี้นะครับแล้วก็เสียบอย่างนี้ หัวท้ายนะครับเราก็ลองเปิดเครื่อง โอเค แล้ว เราก็กดไอ้ปุ่มเทสตัวนี้นะครับกดไปฟึบไฟมันก็จะวิ่ง พยายามดูนะครับว่ามัน ครบไหมโอเค วิ่งครบนะครับแปลว่า สายแลนเส้นนี้นะครับเราได้เข้าอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็สามารถส่งสัญญาณได้เรียบร้อยแล้วครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอโทษด้วยนะครับที่ กล้องมันไม่โฟกัสนะครับพอดีใช้เป็น มือถือนะครับในการอัดคลิปนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ